ในโรงหนัง ที่ตกใจมากก็คือ ไม่มีใครยืนขึ้นเลย ก่อนหนังเริ่ม ผมไม่ได้ พูดเวอร์นะครับ ไม่มีใครยืนขึ้นเลย แต่ผมกับปุ้ยนั่งกันอยู่ข้างหลังนะ ก็มีเราสองคนเนี่ยแหละที่ยืนขึ้น นะครับ แต่ทั้งโรงไม่มีใครยืนขึ้นเลย ตกใจ ไม่ได้คิดอะไร คิดเสียไหมพูดผิดคิดครับว่าอะไรมันเกิดขึ้นเนี่ย เพราะผมมาอยู่เมืองไทย20 กว่าปีแล้ว ไม่เคยเจอสิ่งที่ผมเจอเมื่อวานคือไม่มีใคร นะครับ ยืนขึ้น ตอนมีเพลงขึ้นเลย ก็เลยทำให้ผมอดเป็นห่วงไม่ได้อันนี้วิดีโอนี้ทำเพื่อเป็นห่วงนะครับ ไม่ได้หมิ่นใครไม่ได้อะไรแต่มาพูดความจริงกัน ว่าเป็นห่วง อะไรเกิดขึ้นกับสิ่งที่ ทำกันเป็นสิบสิบปี แล้วตอนนี้ ไม่มีใครที่อยู่ในโรงหนังมีจิตใจที่จะทำ ผมอยากให้พวกที่รักสถาบันนะครับ เชื่อมั่นในสถาบันอย่างกับผมเองเนี่ย ต้องกลับมาทบทวนและพิจารณาอย่างสูง ว่า something is very wrong สถาบันอยู่ได้เนี่ยเพราะความศรัทธาของประชาชนนะ การที่จะมีเพลงสรรเสริญขึ้นตอนหนังขึ้นเนี่ย ก็เป็นสิ่งที่ทำให้เห็นว่า ประชาชนศรัทธามากน้อยแค่ไหน คือถ้าพวกที่ดูแลระบบกษัตริย์เนี่ยนะครับ ไม่เริ่มพิจารณาไม่เริ่มคิดนะ ว่าจะนำ ระบบกษัตริย์เนี่ย มาสู่ สถานการณ์หรือภาวะที่เหมาะสมกับประเทศชาติวันนี้ จะทำยังไงเนี่ยผมว่าพวกนี้ยิ่งทำร้ายสถาบันนะ ยิ่งทำร้ายสถาบัน ผมไม่สบายใจนะกับสิ่งที่ผมเห็นเมื่อวานเนี่ยแต่ผมไม่โทษนะไม่โทษไม่ว่าไม่ติทุกคนมีสิทธิ์ที่จะยืนหรือไม่ยืน นะแต่คนที่ ต้องสร้าง แรงบันดาลใจเนี่ยให้คนเขายืนขึ้นเนี่ย เพื่อจะนับถือสิ่งที่อยู่บนจอเนี่ย เขาต้องกลับมาทบทวนจริงๆว่าอะไรกำลังเกิดขึ้น เพราะเมื่อวานเนี่ยไม่ใช่เด็กเยาวชนนะไม่ใช่ถูกจ้างมาไม่เกี่ยวกับการเมืองไม่เกี่ยวกับอะไรเลยนอกจากอยู่ในโรงหนังมืดๆอ่ะ แล้วทุกคนตัดสินใจ ที่จะไม่ยืนขึ้น ผมกลัวแล้วครับ ผมเป็นห่วง และผมหวังว่าพวกที่ป้องกันสถาบันหัวเด็ดตีนขาดเนี่ย จะเปิดตาตัวเองดูมั่งว่าสิ่งนี้กำลังเกิดขึ้น ผมเชื่อว่าโรงอื่นก็คงมีมั่งอะนะ ที่ยืนขึ้นไม่ยืนขึ้นอะนะ แต่พอยก็คือเมื่อก่อนเนี่ยทุกคนยืนขึ้นหมด